เราต้องสร้างร้านขึ้นมาใหม่จากห้องเปล่า เราต้องลงระบบทั้งหมด แล้วเราไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ทุกอย่างคือเรียนรู้ใหม่หมดเลย
ต้องทำจดหมายไปขอ town planner กฎหมายเก่าคือตึกนี้เขาไม่ให้ทำร้านอาหาร
อืม สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บค่ะ เจ้าของร้าน Gala Thai ที่เวสต์เอนด์บริสเบนค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้นครับเจ้าของร้าน Gala Thai เช่นกันครับผม
ความที่เราขายของในตลาด เราไม่เคยต้องทำการตลาดเองเลย
ใช่
เปิดประตูร้านปุ๊บ ลูกค้าก็เดินเข้าตลาด ปุ้ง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  เราแค่ต้องแบบว่าดู product ของเราให้ได้ขายแค่นั้นเอง ซึ่งตอนแรกการเปิดร้านมันไกลตัวเรามากๆ เพราะเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมาย ทุกๆอย่างมันมาจากเงินที่เราเก็บกันเองทั้งนั้นเลย
ช่วงนั้นมีความสุขการทำงานตลาดมากนะเพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเราทำงานจริงๆจังๆแค่สามหรือสี่วันเท่านั้นเองเรามีเวลาหยุดเยอะมีเวลาไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรไปพักผ่อนของเราแหละแต่ว่ามันทำให้เรามีอิสระน้อยลงในการที่จะทำนู่นนั่นนี่อะไรพวกเนี้ยอีกปัจจัยหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการขายของในตลาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเป็นหลักถ้าเกิดว่ามีสภาพอากาศที่ไม่ดีเช่นร้อนจัดหนาวจัดมันก็มีผลต่อลูกค้าโดยตรงโดยเฉพาะฝนตกเนี่ยถ้าฝนตกนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างหยุดไปเลย
อืม อืม เพราะว่ามันเป็นตลาด outdoor เออ เราอยากได้ที่ที่แบบเป็นร้านอ่ะ ความ ความคิดเปิดร้านมันก็เลยค่อยๆมีมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยก็คือเราสองคนผูกพันกับ suburb นี้ เพราะว่าเราเคยอยู่ตรงเนี้ย ตอนพวกเราเรียนหนังสือเราเคยอยู่ตรง Thomas Street อะไรเงี้ย แล้วเราก็ชอบในความเป็น West End เราชอบในความ chill เราชอบในความชิค เราชอบที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของที่นี่ เราก็ไปดูทำเลมามากมายนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วเราก็มาเลือกที่นี่ แล้วร้านเนี้ยก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นร้านอาหาร เราก็มีความยากในการแบบว่าเราต้องสร้างร้านขึ้นมาใหม่จากห้องเปล่า เราต้องลงระบบทั้งหมด แล้วเราไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ทุกอย่างคือเรียนรู้ใหม่หมดเลย ใช้เวลาเยอะมากๆตอนนั้นน่ะ เพราะพอเราทำร้านเองแล้วเราไม่ได้มีเงินก้อน เราก็เลยต้องเอาเงินตลาดมาหมุนเปิดร้าน แล้วก็ค่อยๆจ่ายช่างไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยใช้เวลาห้าเดือน ในขณะที่เรามีเงิน ถ้าเรามีเงินก้อนใหญ่ก้อนนึง เราอาจจะใช้เวลาแค่สองเดือน อะไรหลายๆอย่างมันไม่ตรงตามแผน เราต้องปรับอยู่ตลอดเวลา เราต้องแบบเฮ้ย อันนี้ก็มีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ต้องทำจดหมายไปขอ town planner เพราะว่ากฎหมายเก่าคือตึกนี้เขาไม่ให้ทำร้านอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยทั้งที่สมัยถ้าอย่างตอนอยู่ที่เมืองไทยพี่ก็เคยทำทั้งเป็นนักผังเมืองมาก่อนเคยเป็นสถาปนิกด้วยก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดในประเทศนี้ด้วยว่าเฮ้ยตึกนี้ห้ามทำนะเพราะว่ามันเป็นเขตตึกเก่าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
เป็นเขตอนุรักษ์เขตตึกเก่าเราต้องขออนุญาตแบบว่านักผังเมืองของ
อืม
Brisbane City Council เขียนเองตรงนั้นไม่ได้ เราต้องให้ Town Planner เป็นคนเขียนให้เรา แล้วเราก็แบบว่าเออต้องมีค่าใช้จ่ายบวกขึ้นไปเรื่อยๆ ความที่เราขายของในตลาด เราไม่เคยต้องทำการตลาดเองเลย
ใช่
เปิดประตูร้านปุ๊บ ลูกค้าก็เดินเข้าตลาด ปุ้ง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  เราแค่ต้องแบบว่าดู product ของเราให้ได้ขายแค่นั้นเอง แต่พอมาอยู่ตรงนี้เปิดร้านด้วยตัวเอง การตลาดเราก็ต้องเรียนรู้ แล้วสมัยก่อนแถวเนี้ยไม่มีอะไรเลย เรียกได้ว่ามาบุกเบิกเลยพี่ภูมิใจตรงนี้ว่า สมัยก่อนไม่มีอะไรมีแค่ร้านพิซซ่าเขาก็ขาย takeaway ไปอะไรเงี้ย ตึกตรงนั้นไม่มีใครเลย เพราะว่าถ้ามาจากเวสต์เอนเนี่ยเขาก็จะไปทางนู่นกันทาง Hartsgrove Road ทางอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เลือกทำเลตรงนี้ เพราะว่ามีที่จอดรถแล้วก็มี outdoor อะไรเงี้ยแล้วเราก็เราก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์และทุกอย่างเองทั้งหมด อันนั้นก็เป็นความยากของการเปิดร้าน แล้วก็ที่ยากหลังจากนั้นก็คือช่วงโควิด เราก็ถือว่าโชคดีว่าเราเปิดร้านมาได้ปีครึ่งแล้ว พอจะมีคนรู้จักเราบ้าง พอจะมีลูกค้าประจำบ้าง แต่มันก็เป็นความความช็อกของทุกคนบนโลกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เราจะทำยังไงดี มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเอฟเฟกต์ยังไงกับเราบ้าง ถึงขั้นบอกพนักงานเด็ก ๆ ตอนนั้นเลยว่า ถ้าเลือกได้ก็กลับไทยนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพวกพี่อยู่กันสองคนได้อะไรอย่างเงี้ยภูมิใจมาก ๆ เลยว่าแบบว่า เออ เราทำได้มาจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย